สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาคลิปนี้มารีวิว แกะกล่องนะคะ ส่งมาจาก เอฟ ซี เขาติดตามรายการ ป้านาถมาตั้งแต่ช่องสีแดงนะคะ ท่านนี้ จะบอกว่าเก่าแก่ก็ได้ทั้งเก่าทั้งแก่ โอ้ เปิดมาก็เจอเลยค่ะทุกคน เปิดมาก็เจอเลยนะคะ เหรียญสวยๆนะคะ สวยงามมากนะคะ แค่เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าสวยค่ะ สวยจริง เนี่ยค่ะ สวยจริงค่ะ สวยจริง เพราะเอ่อเป็นอะไรที่ ที่เหรียญที่เขาเขาส่งมาเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญที่แบบ เหรียญเขาเก็บเองอะค่ะ ไม่ใช่เหรียญที่ ที่ซื้อมาขายเนาะ เหรียญ เหรียญ เหรียญเก็บเองกับเหรียญซื้อมาขาย เขาก็จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เหรียญที่เอ่อซื้อมาขายไปนะคะ กับเหรียญเก็บเอง ชัดเจนเลยค่ะ เหรียญเก็บเองเนี่ย ทุกคนเขาจะเก็บแบบคัดอะ ถ้าเหรียญไม่สวยนี่เขาจะคัดออกไปแล้วนะคะ ที่อยู่นี่ก็คือ ที่ที่เก็บไว้นี่ก็คือ คัด คัดเด็ดๆอะ คัดยอดๆเลย เอามาเก็บนะคะ อ่ะ มาดูกัน คุยแล้ว มีแค่นี้นะคะ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอ้ โฟมดีจังเลย เอาโฟม เอาโฟมอัดมาดีจังเลยค่ะ กันกระแทกดีจังเลย เก็บไว้ได้ใช้ต่อค่ะ อึ๊บ เนี่ย ป้าน่าจะเก็บไว้ ได้ใช้แน่นอน เวลาเราส่งของเราก็ใช้ ใช้ห่อของไปด้วย ค่ะ เพราะปกติแล้วเราจะต้อง ป้านาซื้อบับเบิ้ลอยู่แล้ว บับเบิ้ลที่ซื้อมาเป็นม้วน ใช้นานเมื่อก่อนอะม้วนหนึ่งใช้แป๊บเดียวไม่กี่วันหมด เดี๋ยวนี้นะ นานมากกว่าจะหมด เพราะ เพราะด้วยที่ว่าไม่ค่อยได้ส่ง ไม่ค่อยได้ขาย ไม่ค่อย ไม่ค่อย ตั้งแต่มาทำ ช่องเนี้ยค่ะ ไม่มีเวลาที่จะ ลงขายของเลย ก็มี แต่ก็มีคนมาทักซื้ออยู่เรื่อยๆแหละ แต่ด้วยความที่เวลาที่จะขายแล้วไม่มี ลูกค้าบอก เอฟ ซี บอกขอ ขอดู ขอดูรูปหน่อย ถ่ายรูปให้ดูหน่อย โอ้โห ไม่ ไม่มีเวลาจริงๆเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่หาเวลาดู ไอหาเวลาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวจะต้อง เอ่อ เปลี่ยนระบบตัวเองใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ โอ้โห นี่ค่ะ ให้ดู ให้ดูนานๆเลย เหรียญนี่นะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ เหรียญลักษณะนี้คือ ห้าบาทปีสองห้าสี่หก แน่นอน ค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก เหรียญสวยๆ เนี่ยเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ เอาออกมาให้ดูเลย เดี๋ยวป้านาเปิดไฟ เพื่อที่จะเพิ่มแสงสว่างก่อน เหมือนจะมืด ขี่ วันนี้จริงๆแล้วอ่ะป้านาฏนะคะ ว่าจะไม่ จะไม่ไลฟ์ละ เพราะว่าด้วยความที่ ลืมแล้วก็ไปนั่งเช็คนั่งรีมิกอยู่ อืม สวยจริงค่ะทุกคน สวยมากเลย เหมือนไม่ผ่านใช้เลยอะ เนี่ย เนอะ เหมือน เหมือนประมาณว่าเหมือนไม่ผ่านใช้เลยอะ ผ่านใช้ก็คงผ่านใช้ ผ่านใช้น้อย นี่นะคะ ส่งมาสิบเหรียญนะคะ เดี๋ยวป้านาให้เกินเลยค่ะ ป้านาไม่ให้สามร้อยห้าสิบเหมือน เหมือนปกติ อ๋อ แต่เหรียญนี้ต้องสามร้อยห้าสิบค่ะ ป้านาจะไม่ให้สามร้อยห้าสิบเหมือนปกติที่รับซื้ออยู่นะคะ เป็นเหรียญที่สวยมาก บอกเลยสวยมาก น้องๆอยู่อะค่ะ น้องๆอยู่จริงๆ สิบเหรียญ สิบเหรียญปกติเลยนะคะ ป้านาก็จะ จ่ายไปที่ สามพันห้าร้อย นะคะ สิบเหรียญนี้ สามพันห้าร้อย แต่ แต่ อันนี้ให้เกินค่ะ บอกเลยให้เกิน เจ้าของเขาก็ เขาก็หวงของเขานะคะ เขาก็ไม่อยากขาย เขาก็บอก คือเขาทักติดต่อมาตลอดแหละ เขาบอกเขามี แต่ด้วยความที่ จำเป็นอะไรต้องขายอะไรประมาณนั้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ต้องบอกแล้วว่าจำเป็นต้องขาย เนี่ยค่ะ ที่ป้านัทพูดอยู่บ่อยๆนะคะ แนะนำให้เก็บเหรียญที่หายากผลิตน้อยนะคะ อันนี้เหรียญห้าบาทปีสี่หกค่ะ เหรียญห้าบาทปีสี่หก ที่ป้านัทแนะนำนะคะ ให้เก็บเหรียญ ตัวติดผลิตน้อย คือยังไงก็มีอนาคตแน่นอนนะคะ ไม่ให้เก็บเหรียญกระแส ถ้าเหรียญไหนที่เขาดังเขาหากัน โอ้มีกระแสดังอะไรเงี้ยนะคะ ต้อง ต้องไปเช็คก่อนว่าเหรียญกระแสนั้นอะใช่เหรียญตัวติดไหม ใช่เหรียญผลิตน้อยไหมนะคะ นะคะ ไม่ต้องวิ่งตามกระแสเขานะคะ เหนื่อยค่ะ วิ่งตามกระแสเหนื่อย หกล้มด้วยค่ะ ไม่ได้เหนื่อยธรรมดาเหนื่อยแล้วแบบวิ่งแล้วหกล้มด้วยค่ะ วิ่ง วิ่งตามกระแสนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ตามกระแส เราต้องนำกระแสนะคะ อย่างเช่น เหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย คือยังไงก็เก็บได้ เก็บได้แน่นอน แล้วราคาตอนนี้น่าเก็บมาก น่าเก็บมาก เพราะราคาตอนนี้เป็นว่า ไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ราคานะคะ ไม่ต่ำ ไม่ต่ำไปกว่านี้แน่นอน เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะคะ จำนวนผลิตเขาเพียง สองห้าสี่หก หนึ่งแสน แปดหมื่นสองพันเหรียญเท่านั้นค่ะนะคะ ผลิตน้อยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แน่เลยคือ สองห้าสี่ สองห้าสี่หก เป็นเหรียญที่ ไม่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 น่าจะมีการดัดแปลง ค่ะเป็นเหรียญที่ไม่น่าจะมีการดัดแปลงจากสาเหตุที่เลขสี่เลขหกอ่ะเอาเอาเหรียญอื่นมาดัดแปลงก็คงไม่ได้ ผิดกับเหรียญปีสี่ศูนย์เพราะเคยปรากฏเจอกัน เลขห้าหัวหายบ้างเลขสี่หนึ่ง หัวเลขหนึ่งหายบ้าง ค่ะ ห้าบาทปีสี่ศูนย์ ก็ เป็นไปได้ที่มีเหรียญใกล้เคียงคล้ายๆกันแต่สี่หกไม่สามารถที่จะนำพศไหนมาทำได้เลย เหรียญห้าบาทปีสี่หกจึงเป็นเหรียญที่ป้านาถว่า มีมีราคาในอนาคตแน่นอนนะคะเพราะถ้าสี่สิบนะคะคนไปเจอดัดแปลงเยอะๆเข้าคนก็เอือมละคนก็ไม่เล่นอย่างป้านาถอีกคนนึงป้านาถก็ไม่ไม่เล่นไม่กล้าไม่กล้าที่จะไปยุ่งกับเขานะคะสี่สิบไม่ไม่ยุ่งเลย นะคะถ้าคนรู้จักกันสนิทกันรับประกันอะไรเงี้ยป้านาถเอาค่ะมีเคยมีมาแล้วเคยส่งมาแล้วก็ดูแล้วว่าไม่ใช่ก็ส่งคืนก็แลกเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นอ่ะอย่างนั้นได้แต่ถ้าซื้อมาจากคนอื่นที่ไม่ใช่คน ต้องสนิทติดต่อกันอะไรเงี้ยนะคะคือซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วก็หายไปด้วยความเจ็บใจด้วยความเอ่อคับแค้น ด้วยความที่ไม่ไม่แฮปปี้นะคะ เนี่ยค่ะป้านาถเหตุผลที่ป้านาถไม่เล่นไม่เล่นสี่สิบนะคะแต่สี่หกน่ะป้านาถชอบมากป้านาถรับซื้อตลอดนะคะรับซื้อเหรียญห้าบาทปีสี่หกในราคาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทแต่อันนี้ป้านาถให้เกินแน่นอนค่ะให้เกินสามร้อยห้าสิบ เพราะเหรียญเขาเนาะทุกคนก็เห็นเนาะว่าเหรียญเขาแบบ นะมันต้องได้มากกว่านั้นอยู่แล้วเหรียญเขาสวย สวยจริง ดูสินะคะห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านาถรับซื้ออยู่ในราคาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทช่องทางการติดต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี่แหละค่ะเดี๋ยวป้านาถติดต่อกลับนะคะเพราะตอนนี้ช่องช่องแพลตฟอร์มสีเขียวนะคะไลน์อะค่ะเพื่อนเต็ม ยังไม่มีเวลาไปลบเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าลบเพื่อนแล้วเดี๋ยวป้านาถก็จะมา แอดเพื่อนเพิ่มใหม่นะคะทุกคน